โมบายนะคะ
อะไรอะไรอะอะไรอะ ไม่เอาลูก เดี๋ยวค่อยถ่ายนะครับ ขอบคุณครับ
เรื่องนี้ค่ะต้องบอกว่าเป็นเหตุการณ์ที่ทำเอาหลายๆคนเนี่ยเห็นแล้วก็ตกอกตกใจไปตามๆกันเลยค่ะเพราะว่าเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมานะคะทางด้านของโมบายพิมรภัสค่ะอดีตสมาชิก บี เอ็น เค โฟร์ตี้เอท รุ่นที่หนึ่งนะคะซึ่งปัจจุบันเนี่ยตอนนี้เธอเองก็เป็นศิลปินในค่าย Love Is ค่ะเธอก็มีการไปออกอีเวนท์ที่ห้างดังแห่งหนึ่งพร้อมกับหนุ่มณนนท์กรภัทรค่ะซึ่งแน่นอนว่ามีดีเจอ๋องเขมรัตน์เป็นพิธีกรรายการเป็นพิธีกรดำเนินรายการซึ่งในช่วงท้ายๆของกิจกรรมค่ะก็เป็นตอนที่ศิลปินน่ะเข้ามาร่วมพูดคุยมาร่วมฝากผลงานอะไรต่างๆนานานะคะพอโมบายพิมรภัสเนี่ยเริ่มกล่าวที่จะทักทายคุณผู้ชมก็มีชายปริศนาคนหนึ่งคุณผู้ชมค่ะจู่ๆเนี่ยไม่มีวี่แววอะไรพรวดขึ้นมาบนเวทีเลยค่ะรีบขึ้นมาบนเวทีเลยนะคะพุ่งขึ้นไปเลยก่อนที่ทางด้านของณนนท์ค่ะจะรีบเข้ามาช่วยกันไว้แล้วก็ดีเจอ๋องเนี่ยพูดประกาศออกใหม่นะคะรวมถึงเอาตัวมากันไว้ด้วยซึ่งแน่นอนว่าดีเจอ๋องเขาก็พูดแบบเอ้ยอะไรอ่ะพูดแก้ไขสถานการณ์เพื่อให้งานเนี่ยดำเนินต่อไปได้อย่างราบรื่นค่ะแต่อย่างไรก็ตามนะคะในช่วงที่มีคนพุ่งเข้ามานั้นเนี่ยทางด้านของโมบายเธอก็ดูมีอาการตกใจน้องก็รีบถอยหลังออกมานะคะถอยหลังแล้วก็รู้สึกผวาไม่น้อยค่ะในขณะที่แฟนๆที่ได้มีการเห็นเหตุการณ์ดังกล่าวนะคะพากันเป็นห่วงแล้วก็ชื่นชมณนนท์ด้วยที่เอ่อรู้สึกว่าไหวพริบดีนะคะแล้วก็ชื่นชมดีเจอ๋องด้วยที่เข้ามาช่วยกันกันไว้มีสติแล้วก็รีบเข้าไปช่วยน้องได้อย่างทันท่วงทีค่ะแต่หลายคนก็แอบหวั่นในเรื่องของความปลอดภัยเกรงว่าจะเกิดอันตรายขึ้นกับศิลปินนะคะที่ได้รับเหตุการณ์แบบนี้เนาะหลายคนก็รู้สึกว่าอ้าวมันไม่ปลอดภัยแล้วนี่หว่าอะไรแบบนี้นะคะแน่นอนค่ะว่าทางด้านของณนนท์เองเนี่ยก็แก้แก้ไขสถานการณ์ได้ดีเนาะหลายคนก็ขอบคุณณนนท์แล้วก็พี่อ๋องที่รีบมาดูแลโมบายล่าสุดทางด้านของโมบายเองค่ะก็ออกมาโพสต์รูปตัวเองใน ไอ จี Story พร้อมกับถือโอกาสนี้ขอบคุณณนนท์แล้วก็ดีเจอ๋องค่ะรวมถึงขอบคุณทุกกำลังใจจากแฟนคลับที่ส่งมาให้เธอด้วยนะคะเธอบอกว่าขอบคุณทุกๆคนที่มาหากันนะคะน่ารักมากเลยไว้เจอกันอีกนะที่ภูเก็ตสวยมากๆเลยอาหารอร่อยไว้จะมาอีกกลับบ้านกันดีๆนะคะทุกคนวันนี้โมบายไม่เป็นไรนะขอบคุณทุกคนที่เป็นห่วงนะคะขอบคุณพี่อ๋องแล้วก็พี่นนท์พี่ณนนท์มากๆนะคะซึ่งแน่นอนค่ะว่าเป็นเหตุการณ์ที่ผ่านพ้นไปได้ด้วยดีแต่ก็มีแฟนคลับบางคนก็ยังคงเป็นห่วงอยู่นะคะว่าอ้าวแล้วถ้าแบบนี้ล่ะถ้าไปเจอกับศิลปินคนอื่นแบบนี้มาตรการความปลอดภัยอยู่ที่ไหนอยากจะให้ทีมงานจัดงานอีเวนต์เนี่ยมีระบบการรักษาความปลอดภัยที่ดีกว่านี้นั่นเองค่ะ
ภูเก็ตทุกๆคนนะคะ ก็โมบายนะคะ
อะไรอะไรอะอะไรอะ ไม่เอาลูก เดี๋ยวค่อยถ่าย
ค่ะ
อะไรอะไรอะอะไรอะ ไม่เอาลูก เดี๋ยวค่อยถ่ายนะครับ ขอบคุณ